ฉันเป็นแค่เพียงผู้ชายที่มันไม่เอาไหน ใช้ชีวิตเรื่อยไปไม่มีจุดหมาย ก็เคยเจอคนมากมายเข้ามาให้เรียนรู้ และสุดท้ายก็ไม่เหลือใครสักคน จนวันนี้ ได้มาเจอกับเธอ เพิ่งรู้คำว่ารัก ว่ามันมีความหมายมากมายเพียงใด เธอคือคนที่ทำให้ชีวิตฉันมีความหมาย และทำให้โลกใบนี้งดงามเกินใคร อยากจะกอดเธอเอาไว้ ไปจนวันสุดท้าย ให้หัวใจเราอยู่ข้างๆกัน จากนี้ไปไม่แยกจากกันไปไหน จนวันนี้ ได้มาเจอกับเธอ เพิ่งรู้คำว่ารัก ว่ามันมีความหมายมากมายเพียงใด เธอคือคนที่ทำให้ชีวิตฉันมีความหมาย และทำให้โลกใบนี้งดงามเกินใคร อยากจะกอดเธอเอาไว้ ไปจนวันสุดท้าย ให้หัวใจเราอยู่ข้างๆกัน จากนี้ไปไม่แยกจากกันไปไหน เพราะรักเธอที่สุดในหัวใจ และเพราะเธอคือคนสุดท้าย